เอาอันนี้ดีกว่า อยากมีบ้านและรถก่อนอายุ 30 ทำยังไง คำถามสุดท้าย ประมาณนี้เนาะอาจารย์ขอ New Chat ใหม่ New Chat เปรียบเสมือนการเปลี่ยนสมองใหม่ ให้ลืมสิ่งที่เรา train เมื่อกี้ไป ทำยังไง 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 กด Enter ครับ อยากมีรถและบ้านก่อนอายุ 30 ทำยังไง การมีรถและบ้านเป็นเป้าหมายที่ดีและมีค่าที่สูงมาก เพื่อช่วยคุณกำหนดเป้าหมาย โอเค เป็นแนว strategy เนาะวางแผน กำหนดเป้าหมายในการวางแผนการเงิน การออมเงินมาก่อนโอเค ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงิน วางแผนการเงิน เมื่อมีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็วางแผน เพิ่มรายได้ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติม แบบนี้เนาะเพราะว่ามันคือประโยคที่ต่อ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 กันนะครับโอเคเอาสักประมาณนี้ให้หอมปากหอมคอแล้วกันให้เราดูว่า ใช้ได้นะโอเค เราสังเกตเห็นว่ามันเหมือนหนังสือหนึ่งเล่มนะครับที่เราถามไปเนาะแทนที่เราจะไปอ่าน จาก live code หรือจากอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยมันดึงจากฐานข้อมูล ที่มันมีอยู่บนโลกออนไลน์ แล้วมาวิเคราะห์แล้วมาประดิษฐ์เป็นคำตอบที่ตรงกับโจทย์ที่เราต้องการเห็นปะ เราก็จะถามเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราได้ไอเดียแล้วเนาะอันนี้ฝากไว้1 Product ที่เปลี่ยนโลกแล้วนะครับ